สวัสดีครับครัวเสวอวันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดลำปางนะ แล้วก็เมื่อวานที่ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ามันเป็นเมนูเดิมๆที่เพื่อนๆเคยเห็นละแต่ว่าวันนี้ ผมอารมณ์แบบเหมือนประมาณว่าอยากกินกะเพรา แต่มันเป็นกะเพราเนื้อนะวันนี้เพื่อนๆที่ไม่ทานเนื้ออาจจะแบบขัดใจนิดหน่อยก็เรามาดูวัตถุดิบกันเลยครับเพราะเดี๋ยวฝนตกละเสียงจะเริ่มดัง อันนี้มันเป็นเนื้อหมักนะ เป็นเนื้อเป็นเนื้อสันคอสันคอวัวครับหมัก แล้วผมก็มีพริกนะครับ ผมเตรียมไว้ละ นะแล้วก็น้ำตาล แล้วอันเนี้ยที่มันผมว่ามันน่าจะเด็ดก็คือกะเพราแดง เพราะว่ากรุงเทพผมหาซื้อยากจังเลย แล้วอันเนี้ยเห็นช้อนนี่ไหม ในถ้วยเนี่ยนะครับ ก็คือซอสฝาเขียวอะหนึ่งช้อนแบบนี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแบบนี้นะ ผมจะรวบรัดวิธีเลย ส่วนไอ้เนื้อเนี่ยผมหมักเนี่ยผมใส่น้ำมันงานะครับ ผมใส่น้ำมันงาใส่เหล้าจีนไปนิดนึง เพราะว่าวันนี้จะผัดสไตล์จีนๆ แล้วก็สุดท้ายที่ที่ขาดไม่ได้ แต่ว่าผมเอาเป็นว่าเพื่อนๆรู้กัน เดี๋ยวผมจะใส่บาลันดีไปฝาหนึ่งแต่ตอนนี้ผมกลัวมาก เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ให้ลงอะไรที่เกี่ยวกับพวกแบบเหล้าสุราอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเอาโอเคเลี่ยงเอาเป็นบอกเพื่อนๆว่าผมใส่บาลันดีฝาหนึ่งแล้วกันนะกระทะผมก็ตั้งรอไว้ละนะครับ หน้าตาก็เนี่ยน้ำมันเริ่มร้อน เริ่มร้อนผมก็ยกหนีนิดนึง นะตอนนี้พริกกระเทียมผมใส่ไปแล้วเพื่อความรสจัดเข้มข้นก็เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมดูดอากาศหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะที่นี่เป็นครัวปิดไม่ได้ครัวเปิดเหมือนบ้านเสียวอ เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยว ตากล้องก็จามเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมครับพริกใช้ได้ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยครับคราวนี้ แต่วันนี้ผมผัดน้ำมันไม่เยอะมากนะ เนื้อเนี่ยประมาณหนึ่งกิโล แต่ผมเป็นคนทานอาหารรสจัดนะครับ ผมก็จะผัดให้พริกเริ่มสีสวยนะครับ เนี่ยตอนนี้สีเริ่มสวยแล้ว แต่วันนี้ตากล้องไม่จาม ผมลืมไปว่ามีพัดลมดูดอากาศ โอเค ผมเติมเนื้อเลยนะ แต่เนื้อเนี่ยผมหมักไว้เห็นไหมมันสังเกตเนี่ยมันจะไหลค่อยๆไหลลงเห็นไหม เนี่ย โอเค ประมาณนี้ แต่วันนี้ผมจะผัดแบบ feel ออกแฉะๆนิดนึงนะครับ feel แบบมีน้ำมีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกอะไรอย่างเงี้ย เอาใจคนรักเนื้อหน่อย เอาละ วันนี้วันนี้วันนี้ผัดค่อนข้างจะง่ายครับ เพราะว่าเนื้อมันหมักไว้หมดแล้วไงใส่น้ำมันงาใส่เหล้าจีน แล้วในนี้มันมีน้ำมันหอยเจืออยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าที่ผมไม่ได้บอกสูตรเพื่อนๆอ่ะว่าใส่เท่าไหร่อะไรยังไง เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปริมาณเนื้อไง นะครับ คราวนี้ โอเค ผมค่อยๆผัด เดี๋ยวมาใกล้ๆใกล้ๆกระทะเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็น เตาที่เนี่ยดีอย่างผัดผัดให้มันไหม้อะยาก เพราะว่า มันไม่ใช่เตาฟูบเหมือนที่บ้าน ผมก็จะค่อยๆบี้ให้เนื้อมันไปโดยทั่วกันนะนะ วิธีว่าตะหลิวกับเตาแบบนี้มันก็จะเปลี่ยนไปหน่อยกระทะแบบนี้ก็จะเปลี่ยนไปหน่อย นะครับ เนี่ยสีเนื้อเริ่มเปลี่ยนแล้วครับสีเนื้อเริ่มเปลี่ยน อ่าโอเค คือข้อดีของการที่ไม่ใช้เตาฟู่เนี่ยทำไมรู้ไหมเพื่อนๆ มันใช้เวลาผัดนาน แต่ว่ามันอย่างนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะ สุกช้านิดนึงแต่ว่า ยังไงก็ไม่ไหม้ไม่เสียหายแน่นอน คราวนี้เรานั่งรอกันก่อนนะ รอร้อนก่อน เห็นไหมคราวนี้ผมจะปล่อยนะจะปล่อยให้จะปล่อยให้มันไล่ๆน้ำออกมาเพราะว่าผมหมักไว้เยอะพอ พอสมควรเลยแหละ เนี่ยเห็นไหมคราวนี้พอน้ำเนื้อเริ่มออกเห็นไหมครับเพื่อนๆ ใช้ได้แล้วเพราะว่าถ้าไว้นานกว่านี้นะผมบอกเลย เดี๋ยวจะ เนื้อจะแข็ง ผมใส่น้ำตาลนะ เนี่ยปล่อยน้ำออกละน้ำเริ่มออกใส่ผมใส่น้ำตาลแค่ช้อนเดียวพอละ ตัดรสหน่อย แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมใส่ผมใส่น้ำปรุงที่ผมเอาให้เพื่อนๆดูตอนแรกเลยนะ ผมปิดดีกว่า มันดูดความร้อนขึ้นหมดเลย เนี่ยคราวนี้เสียงเสียงจะเริ่มกลับมาละ แล้วก็ อันนี้แอบเลยนะ บาลันดี ผมบอกแค่นี้แล้วกัน ผมต้องการกลิ่นมัน เนี่ย ตอนนี้กลิ่นขึ้นละกลิ่นได้ละอย่างสุดท้าย ผมใส่กะเพราแดงผมใส่หมดเลยนะเพราะว่าที่นี่เขาชอบทานแบบรสจัดๆกัน โอเคหลังจากนี้ปุ๊บผมเหมือนเดิมที่เพื่อนๆทราบกันผมปิดไฟแล้ว แล้วผมคลุกเลย กลิ่นกะเพราแดงเนี่ยผมเป็นคนที่ชื่นชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วยมันหอมมากอ่ะ แล้วรสชาติมันก็จัดจ้าน มันทำให้อาหาร พวกผัดกะเพรา ทั่วไปเนี่ยมันกลายเป็นผัดกะเพราที่มัน ไม่จำเจ นะครับ เนี่ยโอเค เสร็จละ ได้ละ ผมก็ขออนุญาตเทเสิร์ฟเลยนะ สไตล์เสธ วรเหมือนเดิมครับ จานไม่สวย เดี๋ยวค่อยเกลี่ยกันที่หลังแล้วกัน คลิปยาวอ่ะคนชมก็จะเบื่อ แต่เนี้ย กะเพราเนื้อง่ายๆสไตล์เสธ วรก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นกะเพราเนื้อใส่กะเพราแดงครับ โอเค ก็ขอให้มีความสุขกับมื้อเย็นนะครับครัวเสธ วรครับขอบคุณครับ